สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำตัวโล่ที่คนนิยมใช้เล่นกับ Hutao กันนะครับ โดยผมจะพูดถึงข้อดีข้อเสียแล้วก็การจัดทีมของ Hutao นิดหน่อยครับ คำเตือน การจัดทีมนั้นไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ เล่นแบบที่คุณชอบได้เลยครับผม เริ่มจากดิโอนากันก่อนเลยครับดิโอนาเนี่ยเป็นธาตุน้ำแข็งที่มี skill E สามารถสร้างโล่ได้ และ ulti สามารถ heal ได้ครับสำหรับผมแล้วเนี่ยมองว่าดิโอนาเป็นตัว sup ที่เล่นกับ Hutao แล้วน่าจะทำให้ Hutao เนี่ยตายยากที่สุดเลยครับ ตายยากมากกว่าเมื่อเทียบกับโทมะหรือว่าจงหลีอีกนะครับ เพราะว่ามี heal ครับ บางทีเนี่ยตัวละครของคุณหรือว่า Hutao เนี่ยอาจจะเสียเลือดจนมากเกินไป คุณเนี่ยอาจจะต้องการ heal ฉุกเฉินนะครับดิโอนาเนี่ยสามารถช่วยตรงนี้ให้กับคุณได้นะครับ และโล่ของดิโอนาเนี่ยสามารถลด stamina ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ถ้า Hutao ของคุณเนี่ยยัง C ศูนย์ อยู่นะครับ โล่ของดิโอนาเนี่ยก็จะช่วยลด stamina ในการชาร์จโจมตีของคุณได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย Hutao อ่ะจะสามารถชาร์จโจมตีได้ทั้งหมด เก้า ครั้ง แต่ถ้าอยู่ในโล่ของดิโอนาเนี่ยจะสามารถชาร์จโจมตีเพิ่มได้อีก หนึ่ง ครั้งเป็น สิบ ครั้งนะครับ
おい。ほいややたはい。
แต่ข้อเสียของดิโอนาคือโล่ที่มีระยะเวลาค่อนข้างน้อยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะใช้โล่ของดิโอนาเนี่ยให้ใช้แล้วก็สลับเป็น Hutao เลยน่าจะดีที่สุดนะครับ ส่วนในเรื่องของการจัดทีมของ Hutao กับดิโอนานั้นอีกหนึ่งตัวเนี่ยคุณจะใส่เป็นชงหยุนหรือโรซาเลียก็ได้นะครับ เพราะว่าดิโอนาเนี่ยเป็นแบตเตอรี่ด้วยตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถฟื้นอนุธาตุให้กับโรซาเลียแล้วก็ชงหยุน แล้วก็เล่น E กับ Q ของโรซาเลียหรือว่าชงหยุนเนี่ยไปก่อนในตอนที่ cooldown ของ skill E ของ Hutao ก็ได้นะครับ หรือคุณจะใส่ฟิตแบบผมก็ได้นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ใช้ทีมนี้ในการผ่าน Abyss ครับ แต่ combo ธาตุเนี่ยจะมั่วมากเลยนะครับ ผมขอเตือนไว้ก่อน ตัวละครตัวต่อไปก็คือโทมะครับผม โทมะเนี่ยเป็นตัวโล่ล่าสุดของเกมนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมมีคลิปรีวิวโทมะ สี่สิบ ไว้ด้วยนะครับ ลองไปดูกันได้นะครับ แต่ว่าเสียงเพลงอาจจะดังนิดนึงต้องขอโทษจริงๆด้วยนะครับ โทมะเนี่ยมีจุดเด่นใหญ่ๆก็คือโล่ของเขานะครับ แล้วว่าจุดด้อยของเขาก็คือ damage เนี่ยไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าโทมะเนี่ยเหมาะสำหรับทีมของ Hutao มากๆเลยนะครับ เพราะว่าจะได้สั่นพ้องไฟนะครับ สั่นพ้องไฟเนี่ยอาจจะไม่ค่อยส่งผลกับ Hutao เท่าไหร่ แต่ก็จะช่วยให้ ดี พี เอส ของทีมเนี่ยสูงขึ้นอยู่ดีนะครับ แต่ข้อดีจริงๆของโทมะเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นครับ ข้อดีจริงๆเนี่ยผมคิดว่าเป็นการจัดทีมมากกว่านะครับ เพราะว่าการใส่โทมะลงไปเล่นกับ Hutao เนี่ยเราจะสามารถใส่ตัวลมเพื่อไปลดต้านทานธาตุของ monster ลงได้นะครับผม อันนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นจุดเด่นจริงๆเลยนะครับ การที่เราเนี่ยใส่โทมะลงไปในทีม โดยการที่ให้โทมะแปะไฟไว้ก่อน แล้วก็ให้ตัวละครธาตุลมเนี่ยมากระจายธาตุนั่นเองครับผม แล้วคุณยังเนี่ยสามารถเลือกได้หลายแบบด้วยนะครับ ถ้าคุณเนี่ยต้องการตัวรวบหรือว่า buff ชำนาญธาตุเนี่ยคุณก็ใส่ซูโคสหรือว่าคาซึฮะลงไปในทีม แต่ถ้าคุณเนี่ยไม่มั่นใจในโล่ของโทมะเนี่ยคุณก็สามารถใส่จีนหรือว่าซายูเพื่อไปเป็นตัวฮิลได้ด้วยนะครับ แล้วแต่คุณชอบได้เลย แต่ผมเนี่ยไม่แนะนำเวนตินะครับ เพราะว่าเวนติตอน ulti เนี่ยน้อง Hutao ตีไม่ถึงนะครับ ส่วนข้อเสียของโทมะเนี่ยคือบางครั้งโทมะเนี่ยเขาจะแย่ง Hutao ทำระเหยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรดระวังเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ จากที่ผมได้ลองเล่นโทมะมา โทมะจะแย่งระเหยของ Hutao ในบางครั้งเท่านั้นครับ ประมาณสามฮิตแย่งหนึ่งครั้งครับ แต่บางทีผมก็ทำระเหยได้ทุกฮิตนะครับ คุณจะเห็นได้ว่าฮิตแรกเนี่ย Hutao ของผมเนี่ยไม่ได้ทำระเหยครับ แล้วหลังจากนั้นอีกสองฮิต Hutao เป็นคนทำระเหยครับ ส่วนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเหมือนผมจะโจมตีไม่โดนนะครับ เพราะ damage ของชาร์จโจมตีเนี่ยไม่ขึ้นครับ น่าจะเป็นจังหวะที่มากูเนี่ยโยกตัวปล่อย skill พอดีครับ ผมเลยโจมตีไม่โดน แล้วหลังจากนั้นเนี่ย Hutao ก็โจมตีทำระเหยอีกสี่ครั้งติดครับ มาถึงตัวโล่ตัวสุดท้ายครับจงหลี อย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วครับว่าจงหลีเนี่ยเป็นตัวโล่ที่ดีที่สุดในเกม แล้วก็เหมาะกับทุกๆทีมครับ ข้อดีของจงหลีนะมีเยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโล่แข็งที่สุดในเกม มีลดต้านทานธาตุทุกธาตุ uptime ของโล่ตลอดเวลา แล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ส่วนข้อเสียเนี่ยผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าข้อเสียคืออะไร เพราะผมเล่นมาเนี่ยเรียกว่าแทบจะไม่มีข้อเสียเลยก็ได้นะครับ การจัดทีมนะครับ ถ้าคุณเล่นจงหลีอยู่แล้วหนึ่งตัวเนี่ย ผมอยากจะให้คุณใส่หินเพิ่มเป็นอีกหนึ่งตัวครับ เพื่อเล่นสองหินนะครับ สันพ้องสองหินเนี่ยจะทำให้โล่แข็งขึ้น แล้วก็ตัวละครที่มีโล่เนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และลดต้านทานธาตุหินอีกด้วยครับ แล้วตัวละครหินอีกตัวที่คนส่วนใหญ่ชอบใส่กันมากที่สุดนะครับ เรียกได้ว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดของ Hutao ก็ว่าได้ครับ ตัวละครนั้นก็คืออัลเบโดครับ อัลเบโดเนี่ยมาตู้หน้าแล้วนะครับ สำหรับคนที่มีจงหลีอยู่แล้วเนี่ยถ้าคุณเปิดอัลเบโดมาด้วยใช่ไหมครับ คุณก็จะได้ทีมที่เก่งที่สุดของ Hutao เลยครับ แต่ผมมีตัวละครอีกตัวหนึ่งที่คนส่วนใหญ่มองข้ามกันไปมาแนะนำครับ นั่นก็คือตัวละครหลักของเรานั่นเองครับ ผมขอบอกเลยครับว่า damage ของตัวละครหลักเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ช่วงนี้อีกไม่กี่วันก็ patch ใหม่มาแล้วนะครับ ช่วงนี้อาจจะน่าเบื่อนิดหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยมีอะไรให้ทำในช่วงท้าย patch นะครับ ยังไงก็เจอกัน patch หน้านะครับ วันนี้ผมขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ